เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Super War กันเหมือนเดิมนะครับและก็ขอโทษด้วยกันนะครับถ้าวันนี้ลงช้านะฮะพอดีว่าเพิ่งไปกินหมูกระทะมาตะกี้นะครับ <laughs> อิ่มเลยนะฮะตอนนี้นะครับแม่รอมานานนะครับสำหรับฮีโร่ใหม่นะครับตอนนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วนะครับสำหรับฮีโร่ใหม่ของเกมนี้นะครับหลังจากที่หลายคนเนี่ยบ่นกันนะครับว่าตอนไหนตัวเกมมันจะอัปเดตฮีโร่ใหม่มาสักทีนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะครับสำหรับฮีโร่ใหม่นะตอนนี้นะครับและแล้วนะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในช่วง spoil ฮีโร่กันเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา spoil กันนะครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาในเกมเนี่ยนะครับเขาจะเป็นฮีโร่อะไรนะครับแล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเข้าในเกมเนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยจะเป็นฮีโร่ในตำแหน่งอะไรมากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมา spoil กันคร่าวๆนะครับคลิปไม่นานนะครับวันนี้นะฮะ 4-5 นาทีก็พอนะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไป spoil กันนะครับเรามาดูภาพปริศนากันเลยดีกว่านะครับว่าฮีโร่ตัวนี้มันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับจัดไป เป็นไงกันบ้างนะครับทายออกกันหรือเปล่านะครับว่ารูปในปริศนาเนี่ยมันคือฮีโร่ตัวอะไรนะครับดูจากในรูปแล้วเนี่ยนะครับคือแน่นอนอ่ะแม่งใช้ธนูนะฮะมันคงไม่ใช้ปืนหรอกนะฮะดูจากในรูปเงาแล้วครับผมนะฮะฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเป็น New Mutant หรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์ตัวใหม่นะครับที่ร่วมกันกับทีม X-Men นะครับด้วยธนูของเธอนะฮะแน่นอนนะครับหลังจากที่เราทำการศึกษาค้นหาข้อมูลมาแล้วนะครับฮีโร่ที่มีความคล้ายคลึงกับรูปปริศนานี้มากที่สุดนะครับนั่นก็คือ Mirage Moonstar นะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธของเขานะครับที่เป็นธนูนะครับแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในของสมาชิกของทีม X-Men ด้วยนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับประมาณ 80-90% เลยแหละนะครับสำหรับข้อมูลนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับ The New Mutant นั่นเองนะครับที่จะมีฮีโร่ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับผมกับ Mirage Moonstar นะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ The New Mutant นะครับเป็นภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดเลยพอแค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ ความสามารถเนี่ยนะครับเท่าที่ผมหามาเนี่ยแต่ละเว็บแม่งไม่เหมือนกันเลยนะฮะสำหรับความสามารถแม่นะครับ Marvel Super War นะฮะช่างเอาฮีโร่ตัวแบบลึกๆมาเหลือเกินนะฮะตัวที่แบบเห็นบ่อยๆไม่เอามาสักทีเลยนะฮะฮีโร่ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าพลังแม่งเยอะเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาวุธด้วยพลังจิตนะครับการใช้พลังจิตการสร้างภาพหลอนนะครับหรือแม้กระทั่งการอ่านจิตใจคนอื่นเนี่ยโดยการใช้พลังจิตของตัวของเขาเองนะฮะบอกเลยถ้าผมมีพลังขนาดนี้นะครับผมกูจะลาออกจากทีม X-Men ผันตัวเองไปเป็นเจ้ามือไฮโลเลยนะครับผมรายได้น่าจะเยอะกว่านะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีทักษะเชี่ยวชาญเป็นนักแม่นปืนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นนักธนูที่เก่งกาจมากนะครับแล้วก็อาวุธหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นธนูนะครับมีความสามารถในการยิงธนูนะครับแล้วก็ชอบล่าสัตว์ด้วยนะครับสำหรับ mutant ตัวนี้นะฮะ เขามีพลังนะครับมีพลังจิตนะครับแล้วก็ใช้ธนูเนี่ยแม่งเดาได้ยากมากเลยนะฮะว่าฮีโร่ตัวนี้มันจะเข้ามาในตำแหน่งอะไรนะครับจริงๆก็ ผมคิดไว้แล้วนะครับน่าจะเป็น carry นะครับเพราะว่าเขาใช้ธนูนะครับแต่มันติดตรงที่ว่าแม่งใช้พลังจิตได้ด้วยไงนะครับมันติดตรงนี้แหละนะครับก็เลยทำให้เดาได้ยากนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับแท้งเนี่ยนะครับตัดไปได้เลยแน่นอนนะครับไม่น่าใช่นะฮะส่วนป่าเนี่ย jungle เนี่ยก็ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะใช่นะครับคิดว่าน่าจะเป็น mage carry หรือไม่ก็ support นี่แหละนะครับแต่ผมให้น้ำหนักไปทาง carry ซะมากกว่านะเพราะว่าเขาใช้ธนูนะครับผมเลยคิดว่าฮีโร่ตัวนี้มาในตำแหน่งอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะครับคลิปจะได้ไม่เหงานะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการ spoil ฮีโร่ตัวใหม่นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยกันเนาะโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งลืมเกมนี้กันนะฮะกับ Marvel Super War นะครับตอนนี้ก็กำลังเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนาะนะครับสำหรับเกมนี้นะครับว่าทำไมไม่อัปเดตเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวบ้างแล้วนะครับจากที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะส่งข้อมูลส่งปัญหาไปให้ทางทีมงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันนะฮะอยากให้เกมดีๆแบบนี้นะครับมันอยู่กับเรานานๆนะฮะยิ่งตัวละครมาเวลเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ชอบมากๆนะครับโดยเฉพาะแบทแมนกับซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับ <laughs> ชอบมากๆนะครับ โอเคตอนนี้พูดไปพูดมาแม่งก็4 นาทีกว่าแล้วนะครับโอเคครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝันดีครับผมสวัสดีครับ